แม่นี้ยะมหาเทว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 ะบารมีนี้บังเกิดเป็นเรื่องงามยามดีเป็นเรื่องบารมีที่มงคลไปยิ่งนี้กล่าวไว้ว่า เตโชยะนี้จงมาบังเกิดด้วยมหาประสิทธิเม ปีดีมงคลดีเลิกดีชัยดี เอหิยะมหายะมหาเทวะอรหังพุทธายะ วันดีมหาฤกษ์ดีชัยดี เดือนหนึ่งดีแก่นี้กล่าวไว้ว่าพระมงคลขึ้นมานี้มงคลบารมีนี้จะบังเกิดแก่ผู้ใด จะบังเกิดแก่ผู้ได้หรือเล่าหรือด้วยมหามงคลนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาบารมีสัพเพบารมีสรุเตนะสัพเพมานีเอหิมหาเทวะมหาเทวะมหาเทวะองค์พระพรหมเสด็จลงมามหาเทวนาสิทธิขออัญเชิญมวลเทวดาหมู่สุวรรณสุวรรณเทวดาลงมาสถิตมาเกิดด้วยมหาพุทธายะโอมามะมามาโตมาจะโตมายะมหาเทวะเทวะจะมาโตมา โตมาจะมาภะวะยะมหา ภะวะยะมหาภะวะยะมหา อายุยะมหาภะวะยะมหาภะวะยะมหาภะวะยะมหาพระพรหมเทวดาจงมาประสิทธิเมมหาบารมีได้ว่ามหามงคลพระเจ้าค่ะเลิกงามยามดีแล้วจึงได้อัญเชิญปู่ย่าตายายปู่สังกะสีย่าสังกะสีจงมาบังเกิดเกิดที่ข้าพเจ้าบังเกิด ให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยคำนอบน้อมเดชะคุณมหาบารมีที่ขอกล่าวไว้ว่าภูปังปังเอหิยะมหาภูปังปังเลิกงามยามดีชัยพระตรงสีหน้าจงบังเกิดมหาพุทธายะด้วยความเคารพสมบูรณ์ประกรณ์หนึ่งยานมหาบารมีได้ถือประคำเอหิยามหายานกรหนึ่งได้ถือจักรมหายานบารมีนี้จงบังเกิดด้วยโลกพุทธายะมหาเทวะบังเกิดด้วยความโชคดีเตโชมหาโชยะมหาเทวนาสิทธิประกรณ์ทั้งสองประกรณ์นี้เป็นด้ามยานยะมหาเทวะทั้งเหนือและใต้จงมาประสิทธิเมเปิดอปฏิหารยามหาบารมีเปิดยานข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยพุทธสัพบูชาธรรมสัพบูชาสังฆังสัพบูชาสิทธิปิติบูชาพระวันตุเมอุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยภูปังปังเอหิยะมหาภูปังปังเอวะเอวังอรหังพุทธายะสิทธิมหาเอวะเอวังอรหังพุทธายะอมยะมหาเทวนาเอหิจงมาประสิทธิเมยะมหาปู่ย่าตายายปู่นางจงมาบังเกิดทีปะภูปะจะปุขังสรนังคัจฉามิทีปะภูปะจะปุขังสรนังคัจฉามิทีปะจะภูปะจะปุขังสรนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยของเซ่นไหว้ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้านี้ซึ่งบังเกิดด้วยของที่ข้าพเจ้าได้นำมาล้วนแล้วแต่คัดสรรเป็นอย่างดีเลิศมหาบารมีแล้วจึงได้นำมาถวายเป็นของเซ่นไหว้ในวันนี้หนาพระเจ้าค่ะเอหิยะมหาบารมีจงบังเกิดด้วยมหาพุทธายะเอวะเอวังจงบังเกิดด้วยมหาพุทธายะเบิกเลิกเบิกชัยเบิกบารมีณบัดนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะสาธุโอมนะโมพุทธายะ ท่าน สั่งไม่ดังเพราะว่า เดี๋ยวมันแตก อย่าเพิ่งเสียบลูกอย่าเพิ่งปัก พลังงานเยอะแล้วแม่ครูเหงื่อออก เสียบของไหว้เลยเสียบของไหว้ เสียบเอาดอกไม้มาให้แม่ครูซิแล้วก็ไปจุดประทัดให้หน่อยใครก็ได้ไปจุดประทัดให้แม่ครูหน่อย จุดเลยลูก
จุดเลยเพี้ยน มือระเบิดน่ะจัดไป
เอาดอกไม้มาสิ
ร่ำร่ำรวยรวยมั่งมีสีสุข
โทษนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ตั้งศาลที่อำเภอตากโพแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีกรรมนะครับในวันนี้นะครับอ๋ออำเภอโพตากแล้ว <laughs> อำเภอโพตากครับขอโทษอภัยครับพูดผิดอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นพิธีกรรม เดี๋ยวเรารอดูหางประทัดกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอติดตามครับ นี่นะครับก็ เป็นพิธีกรรมตั้งศาลนะครับนี่นะครับ เดี๋ยว รอดูตัวเลขหางประทัดด้วยกันนะครับนี่ครับ
ไหนทิศเอามานี่ทิศทิศเอามานี่
นี่นำแบบนี้
เออจุดแม่ฮะแล้วก็จุดให้แม่จุดแม่พี่ไปจุดแม่ฮะ
มีไฟแช็ก
ขอเพิ่นก็ขอยืมเพิ่นเดี๋ยวจุด
เอา
นี่ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญ
อธิษฐานเอาอธิษฐานเอา
อธิษฐานขอ
นี่นะครับก็เป็นตัวเลขหางประทัดนะครับสำหรับพิธีกรรมตั้งศาลนะครับ อาจจะเป็นเย็นนี้หรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้นะครับนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ